ขบวนเรือลากจูงกันไหมคะท่านผู้ชมห้าหัวเรือลากจูง ห้าหรือสี่ห้า <laughs> ก็เล็งอยู่ ห้าหัวเรือลากจูงค่ะเรามาดูเรือเข้า สามแยกน้ำวนกันนะคะ เร่งเครื่องแล้วเร่งเครื่องแล้ว อ๋อเลี้ยวกันแล้วนะท่านผู้ชมสองลำ ดูทั้งห้าลำเลยนะ โอ้โหลำหน้ากล้องเลี้ยวแล้วก็ไหลเลยค่ะ สู้ชีวิต เรียกเรือสู้ชีวิตสองลำฝั่งนู้นโอ้โหเอียงนะผู้ชม โอ้ยน้ำเข้าน้ำเข้า เรือโป๊ะมันไม่เลี้ยวเรือโป๊ะมันไม่เลี้ยวท่านผู้ชมเรือโป๊ะไม่เลี้ยว ด้านหน้าดึงกันไม่ขึ้นเลยดูดิหัวฟัดหัวเหวี่ยง ดูสองลำฝั่งนู้นช่วยกันโยมาฝั่งนี้หมดแล้วท่านผู้ชมเรือโป๊ะมันไม่เลี้ยว โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เชือกขาดเชือกขาด เชือกลำนี้ขาด โอ้ พี่ตะหลังต้องยืน คุมเชิงก่อนนะเข้าไปไม่ได้นะคะอันตราย วิ่งแล้วพอมันหยุดขาดแล้ววิ่ง โอ้นี่ก็วิ่งช่วยกันแล้วค่ะมา แล้วช่วยกันแล้ว เรือส่งท้ายทำงานหนักนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือกันด้วย หน้าน้ำปี 2568 เดินเรือด้วยความยากลำบาก เชือกขาดเชือกขาด โอ้ด้านหน้าก็คือ หัวฟัดหัวเหวี่ยงเมื่อสักครู่นี้ 5 ลำ ช่วยกันน่าดูนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มคลี่คลายพี่ตะลังทำการขึ้นเชือกใหม่แล้วค่ะ เห็นแต่เสื้อส้มๆนะคะท่านผู้ชม ทำงานกันอย่างว่องไวพี่สลังก็วิ่งพี่กัปตันด้านหน้าก็ หัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย เรือโป๊ะมันไม่เลี้ยว โยมาฝั่งหน้าแพกันหมด5 ลำเมื่อสักครู่นะ หลายๆท่านก็น่าจะเห็นแล้วก็ลำเล็ก2 ลำ สินชัย1กับอีกลำหนึ่งตุ้มไม่เห็นป้ายชื่อ ขออภัยด้วยเอ่ยชื่อเรือไม่หมดนะคะ โอ้ สาหัสสากันกระบวนนี้ช่วยกัน มันเป็นอะไรที่ ยากลำบากนะคะ กระแสน้ำไหลแรงแล้วก็ช่วงมันเรือมันต้องเลี้ยวอะมันไม่ได้วิ่งตรงๆนะคะ มันไม่ใช่ทางตรงว่างั้นเถอะ มันไม่ใช่ทางตรงแล้วเรือต้องวิ่งทวนกระแสน้ำสามแยกน้ำวนน้ำเจ้าพระยากับป่าสักบรรจบกัน น้ำแรงมากๆ โอ้ ตอนนี้พี่ตะหลังก็ทำการขึ้นเชือกนะคะ เชือกขาดจะพันไว้ทั้งหมด4 หลัก เสร็จแล้วก็ ขาดไป1 หลักหรือ2 หลักก็ยังเหลืออยู่นะคะ ยังไม่ได้ว่าขาดและหลุดออกจากกันเลยนะ พี่ๆก็ทำงาน safety ประสบการณ์สูงมากๆ เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะระทึกระทึกคลิปนี้ น้ำกระแสน้ำไหลแรงเห็นไหม ไหลแรงไหลเชี่ยวนะคะ ดูผักตบผักชวา ไปก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ